กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆคนรักพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเหมือนเดิมนะครับพี่นาราน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่อ่าฝากช่องทางการติดต่อครับพี่ก่อนไปรับชมรับฟังกันครับ เบอร์โทรครับพี่ศูนย์หกสองครับ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามได้นะครับพี่นะขอรูปภาพขอลิงก์ขอรายเพิ่มเติมนะครับนะสแกน คิว อาร์ Code ได้ นะครับเนาะนี่ครับเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับรูปเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับพี่นะทั้ง โปรไฟล์นะครับผมสนใจเลือกชมดูนะครับพี่นะถูกใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับนี่ตรงนี้ครับ หมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งอ่าอันนี้เป็นราย รายการพระเบญจภาคีเนาะครับเนาะองค์นี้เป็นพระรอดนะครับสภาพ อ่าใช้หน่อยนะครับพี่นะเนื้อมันดีนะครับ เป็นพระรอดนะครับพี่ พระรอดพิมพ์ใหญ่ เนื้อฉ่ำดีนะครับเนี่ยอ่าสวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่นะได้เก่าๆเลย นะครับนะมาแบบ อ่าบ้านๆเลยนะพี่นะเป็นพระเหมาบ้านมานะครับพี่เรา สวยๆนะครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสอง อ่าหมายเลขสองนี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับเราเป็นพระผงสุพรรณองค์นี้ได้หนานะสวยนะครับนี่ พระผงสุพรรณ องค์นี้หน้าหนุ่มนะครับพี่นะหน้าหนุ่มนะครับ เนื้อมันสวยพิมพ์ลึกชัดดีนะครับ คราบเก่าๆเลยนะครับพี่นะตามซอกนี่คราบฟงคราบฝุ่นก็ยังมีอยู่นะครับนี่ แร่ดอกมะขามนะครับเม็ดแดงๆเป็นเนื้อดินดีนะครับนี่ มันดีนะครับสวยๆเลยพี่หมายเลขสองนะครับ ต่อไปหมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับนะลีลาเม็ดขนุนพระกำแพงนะครับ หมายเลขสามครับพี่ ลีลาเม็ดขนุนพระกำแพง ลวดลายก็ยังคมชัดอยู่นะครับนะถึงแม้มีรอยใช้งานไปบ้างนะครับ ใช้พุทธคุณได้นะครับพี่นะใช้พุทธคุณได้นะครับหมายเลขสาม อ่ะ ไปกันต่อนะครับผมต่อไปหมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นพระนางพญานะครับนะเป็นพระนางพญาองค์นี้เขาเรียกเป็นพิมพ์ อ่าเป็นพิมพ์กุโลงทอนะพี่นะเป็นกุโลงทอแข้งหมอนก็จะนูนมาประมาณนี้นะครับเนี่ย เนื้อเก่ามากนะครับพี่องค์นี้ นางพญา กุโลงทอแข้งหมอน สวยนะครับ มีคราบน้ำมงน้ำหมากนะครับนี่ดำๆในติดตามซอกนี่พี่ นะครับสวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับนะวันนี้ได้ชุดมาใหม่นี้ก็คือว่า แจ่มนะพี่นะแจ่ม นี่ทำไมไม่โฟกัสนะพี่นี่ สวยๆนะครับพี่สวยๆเลย กุลงทอนะครับพี่กุลงทอต่อไปหมายเลขห้าครับ นี่หมายเลขห้าเนื้อขาวนวลๆนะครับพี่นะหลังออกเป็น อ่าสังขยานะครับหน้าหลังสังขยานะครับนะมีรอยยุบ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 นะครับ ขอบตัดด้านข้างนะครับ ไม่มีบิ่นนะครับพี่นะไม่มีบิ่นเลยนะครับนะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หมายเลขห้าครับผม ต่อไปหมายเลขหก อ่าหมายเลขหกนี่เป็นพิมพ์อ่าพระประธานนะครับนะเป็นพิมพ์พระประธาน นี่สวยเก่านะครับมีคราบไข นะครับคราบไขคราบแป้งรอยพิมพ์นะครับเนี่ยโรยพิมพ์รองพิมพ์มานะพี่นะ หลังก็เป็นหลังกระดานนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับพี่พิมพ์พระประธานนี่ครับ หมายเลขหกต่อไปหมายเลขเจ็ด อ่าหมายเลขเจ็ดนี่จะเป็นอ่าเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้ดูเนื้อนะครับพี่นี่ พิมพ์เส้นได้นะครับหลังก็มีรอยขีดรอยข่วนนะครับเนี่ย นี่ครับหมายเลขเจ็ดพิมพ์เส้นได้นะครับนะสวยเนื้อเก่ายุคต้นๆเลยนะพี่นะน้องมองนะ เนี่ยครับพี่ หมายเลขเจ็ดนะครับหมายเลขเจ็ด ต่อไปนะครับพี่ต่อไปหมายเลขแปดครับนี่หมายเลขแปดนะครับนะเป็นเกศทะลุซุ้มวงนี้ผิวหิ้งเดิมนะครับ ผิวหิ้งผิวเดิมสวยๆเดิมดีมากเลยพี่แบบนี้ หลังเป็นหลังกระดานนะครับพี่เป็นหลังกระดานนะ สวยๆนะครับนะเดิมๆ นี่ครับหมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด ต่อไปครับพี่หมายเลขเก้า นี่หมายเลขเก้านี่ก็เนื้อเก่าดีนะครับนี่ เนื้อหาผิวพรรณนะครับนะ สวยเดิมๆไม่มีตกแต่งนะครับพี่นะไม่มีตกแต่งนะน้องเหมามาได้ยังไงก็ นะครับนะไปแบบนั้นเลยนะครับพี่ไปแบบนั้นเลย กติกาของเราก็คือพี่ใครไวใครได้นะพี่นะท่านไหนไวกว่าก็ นะครับได้ไปก่อนนะครับพี่ได้ไปก่อนนี่ สวยมากนะครับนี่ หมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้า ไปกันต่อนะพี่นะไปกันต่อนะครับหมายเลขสิบ นี่พี่ดูดิผิวหิ่งหิ่งนะพี่นะผิวแบบนี้ นะครับผิวหิ่งเดิมๆนะครับ มวลสารในเม็ดขาวๆเนี่ยเพียบเลยนะพี่นะ ผิวหิ่งหิ่งเดิมๆนะครับนี่สวยมากนะพี่นะสวยเก่าดีนะครับ หมายเลขสิบนะครับพี่อยู่ตรงนี้หมายเลขสิบนะ <coughs> ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนี่ ใครว่างเว้นพี่ท่านใดว่างเว้นก็เข้ามารับชมกันนะครับพี่นะเข้ามารับชมกัน นี่ นะครับก่อนไปทำงานหรือว่าพักผ่อนนะครับพี่นะก็เข้ามารับชมกันได้ครับพี่ ทักพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ก็มีคราบน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะติดเนี่ยครับ นะครับสวยเดิมๆนะครับพี่อ่ะ หมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขสิบสองนะครับนี่หมายเลขสิบสองนะครับ หลังก็เป็นหลังกระดานนะครับพี่นะองค์นี้ออกมีสีเข้มๆออกแก่น้ำมันต่างอิ้วนะครับ ออกแก่น้ำมันต่างอิ้ว สวยนะครับนะพิมพ์คมชัดนะครับนี่ พี่ท่านใดชอบเนื้อหาแบบไหนก็ลองทักลองโทรมาคุยกันได้นะครับพี่นะหมายเลขจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่นะเน้นย้ำกันเนาะ นะครับจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับนะเพื่อให้ง่ายต่อการแบบว่าค้นหาหรือดูนะพี่นะ หรือไว้เช็คว่ารายการนี้ปิดหรือยังนะอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องจะได้แบบว่าค้นหาได้ไว นี่ครับหมายเลขสิบสามนะครับเอ้ยหมายเลขสิบสองนะครับพี่หมายเลขสิบสอง สวยเดิมๆผิวเดิมดีนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับนะไปกันต่อเรื่อยๆยาวๆนะครับแบบ สไตล์ชิวๆแบบเรานะครับพี่นะสไตล์ชิวๆนี่ วันนี้มาแบ่งปันเป็นพระสมเด็จนะครับนะเอาใจพี่ๆคนเก็บสะสมนัก นักสะสมพระสมเด็จพระเก่าพระโบราณ นะครับ อยู่คู่บ้านคู่เมืองมานะครับนะหลายร้อยปีนะครับนะเฉพาะพระสมเด็จนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับนี่หลังเรียบข้างแน่น ตรงนี้จะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะพี่นะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะ เนี่ยครับก็มีคราบดำๆนะครับแล้วก็ติดทั่วทั้งองค์นะครับนะมีคราบ อ่าเขาเรียกอะไรคราบไข่คราบอะไรนะพี่นะติดเนี่ย หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสาม ต่อไปหมายเลขสิบสี่ครับนี่หมายเลขสิบสี่พี่ๆท่านไหนที่ชมวิดีโอแล้วรู้สึกอย่างไรนะพี่นะสามารถ อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับพี่นะสามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับนะเพื่ออ่าไปทำการปรับปรุงนะครับนะแก้ไขพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี่ หมายเลขสิบสี่นะครับรายการนี้เนาะ หมายเลขสิบสี่ เกรดเลี้ยวแหลมสวยด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบห้า อ่านะครับนี่หมายเลขสิบห้านะครับนะเนื้อออกแกงหนึบหนึบนะครับพี่นะออกแกงหนึบหนึบตรงนี้สวยเก่ามากครับ นี่นำเสนอเลยนะพี่นะนำเสนอเลยองค์นี้ ดูเนื้อนะครับนี่ นะครับนะเนื้อออกผิวแก่งหนึบๆนะครับพี่นะผิวเนี่ยออกแก่งหนึบเลย สวยเนื้อหาดีนะมีส่วนตัวมองเนี่ยนะครับนะส่วนตัวน้องมองเนี่ยถือว่า นะครับเนื้อหาผิวสวยเลยล่ะนะครับพี่นะสำหรับองค์นี้ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มต่อไปครับพี่หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกนี่จะเป็นอ่าฐานแซมนะพี่นะเป็นฐานแซม นี่ครับ ฐานแซมมีคราบกรุนะครับพี่นะมีคราบกรุ หมายเลขสิบหกนะครับพี่ตรงนี้ เนื้อสวยดีนะครับเนี่ย ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบเจ็ดนี่เนื้อชุ่มฉ่ำหนึบนุ่มดีนะพี่นะเนื้อชุ่มฉ่ำหนึบนุ่มนี่ครับนี่ข้างตัด หมายเลขสิบเจ็ด นี่ครับเดิมๆบ้านๆนะครับพี่หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปหมายเลขสิบแปด นี่ครับหมายเลขสิบแปดนะครับเราเป็นเกตทะลุซุ้มนะครับ เกตทะลุซุ้มแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะครับเราเป็นเส้นกรอบสี่เหลี่ยมเขาเรียก เส้นกรอบกระจกนะพี่นะบางท่านก็เรียกเส้นกรอบกระจก จะขึ้นเป็นขอบนะก็สวยดีนะครับ เนื้อหานะครับนี่ หมายเลขสิบแปดนะครับหมายเลขสิบแปด ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเก้า อ่าองค์นี้มีคราบหิ้งนะครับพี่นะเป็นคราบฝุ่นนะครับเนี่ยคราบฝุ่นเพียบเลยนะครับ นี่ครับอ่าหลังเป็นหลังกระดานนะครับพี่นะหลังเป็นหลังกระดานนะครับเป็นลายเป็นร่องกระดาน นี่ครับผิวเดิมหิ้งดีนะพี่นะผิวเดิมหิ้งดีนะครับนี่ หมายเลขสิบเก้านะครับตรงนี้หมายเลขสิบเก้าเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนาราน้องโบบารมีพระเครื่อง นะครับช่วงเช้าก็จะมาแบ่งปันพระเครื่องนะครับนะไม่เกินอ่าหกนาฬิกานะพี่นะหกนาฬิกาช่วงเย็นก็จะไม่เกินสิบสี่นาฬิกานะครับ หรือว่าบ่ายสองนะครับพี่ เรามีมาแบ่งปันกันอยู่ทุกวันนะครับพี่นะนี่หลังยุบยุบนะครับ นี่นะครับนะหลังสวยๆเดิมๆบ้านๆนะครับพี่นะหมายเลขยี่สิบนะครับตรงนี้ ผิวสวยเดิมดีนะครับ หมายเลขยี่สิบครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด นะมีเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะสังเกตเส้นด้านบนนะครับนี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยผิวพรรณมวลสารเยอะดีนะพี่องค์นี้ เม็ดแร่เม็ดมวลสารนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเอาไปกันต่อครับพี่หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองนะครับนี่ หลังก็เป็นหลังเรียบนะครับพี่นะ หมายเลขยี่สิบสองนะครับหมายเลขยี่สิบสอง อ่ะนะครับผมในไปกันต่อนะครับผม ต่อไปหมายเลขยี่สิบสามนะครับนี่หมายเลขยี่สิบสามนะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธตรงนี้เก่าเดิมบ้านๆเลยพี่ นะครับนี่โหกว่าจะเจ้าของจะปล่อยได้นะพี่นะนี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่นะเนื้อขาวสวยนวลดีนะครับ นะครับสวยๆเลยครับพี่ สวยมากนะครับพี่อยู่ในกรอบในตลับ อ่ะ หมายเลขยี่สิบสามนะครับตรงนี้ ไปหมายเลขยี่สิบสี่ นี่ครับหมายเลขยี่สิบสี่ อ่ามีฝนขอบฝนข้างนะครับพี่นะมีฝนขอบฝนข้างนะครับเนี่ย ฝนขอบฝนข้างเนื้อหาสวยๆนะครับเนี่ยอ่า ได้แบบบานๆเดิมๆเลยครับพี่ๆครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะครับหมายเลขยี่สิบสี่ อ่าต่อไปหมายเลขยี่สิบห้านะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่หมายเลขยี่สิบห้านี่ครับ โอ้ยเนื้อผิวแบบ ผิวหิ้งเดิมเลยนะพี่นะผิวหิ้งเดิมนี้น้องมาใส่ตลับไว้นะพี่นะน้องมาใส่ไว้เนี่ย ผิวหิ้งดีนะพี่นะน้องเลยเอามาใส่แบบมันเนื้อหามันเนื้อแกร่งๆหน่อยนะครับเนี่ย เนื้อสวยนะครับเนี่ย จะมีรอยแตกรอยร้านก็เป็นธรรมชาตินะครับพี่นะเป็นธรรมชาติสวยเดิมดีนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับพี่ อ่ะนะครับผมอันนี้ยี่สิบห้าอ่ะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนะครับนะมีมาแบ่งปันนะครับยี่สิบห้ารายการเนาะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับพี่นะเบอร์โทรไลน์ดีนะครับนี่ขึ้นทางด้านหน้าจอนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะเลือกชมดูนะครับถูกใจนะครับนะคอยปิดไปนะครับไม่ถูกใจเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้ครับพี่ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางทุกๆท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ